แม่บ้านอย่างเราพอเริ่มมีอายุมากขึ้น ก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องไขมันที่พุงหมาน้อย ห่วงยางหรือหน้าท้องมากวนใจ สวัสดีค่ะ วันนี้แอนนี่มีท่าออกกำลังกายสำหรับบริหาร พุงหมาน้อยหรือไขมันที่หน้าท้องมาเสนอเพื่อนๆนะคะว่าการออกกำลังกายแบบท่ายืนโดยที่ ไม่มีอุปกรณ์แต่ใช้แรงต้านของตัวเองนะคะ ด้วยบริหาร กล้ามเนื้อที่หน้าท้องนะคะ กล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องคือปัญหาจุกจิกกวนใจส่วนใหญ่ไขมันเริ่มพอกที่หน้าท้องนะคะถ้าง่ายๆของวันนี้ที่แอนนี่จะนำมาเสนอนะคะ เราใช้กำแพงนะคะ ด้วยการเกาะกำแพงให้มั่นนะคะ เสร็จแล้ว ให้เรา ขายืนกว้างเท่ากับหัวไหล่ของเรานะคะ เสร็จแล้วให้เราเกาะกำแพงไว้เพื่อเป็นการพยุงตัวและ ให้เราชัก ขาหรือเข่าของเรานะคะ ขึ้นให้สูง ขึ้นมาให้สูงนะคะ ซ้ายขวานับ 1ฮุบ 2เราจะหดตัวก็ได้หรือไม่หดตัวก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่หดตัวเราจะได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องได้ดีมาก เพราะว่าในขณะที่เราดึงขาเข่าขึ้นมานะคะ เราต้องใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้อง เพื่อเป็นการดึงเข่าขึ้นมาให้ได้สูงนะคะฮึบ ฮึบ 3 4 5 6 7 8 9 10ท่านี้ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งนะคะ ที่ช่วยบริหารกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งยกเข่าให้สูงมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งใช้กำลังที่ หน้าท้องของเรานะคะ ใช้กำลังกล้ามเนื้อที่หน้าท้องของเรา มากเท่านั้น ถ้าเรายกเข่าสูงนะคะ ก็ลองให้เพื่อนๆนะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ ทุกคน ลองนำไปทำดูนะคะ ทุกคน ได้ผลดียังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ และแอนนี่จะนำท่าออกกำลังกายดีๆ มานำเสนอมาแชร์แบ่งปันเพื่อนๆอีกนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ